เป็นเวลากินข้าวพอดี
สวัสดียามแลงที่ เมือง คอนตุมครับวันนี้ผมพาน้องแป้งไปกินข้าวกลางวันนะครับ ในช่วงเวลาที่
ดงบ่ายแล้ว
บ่ายแล้ววะ
บ่ายสิบเอ็ดนาฬิกาอ๋อสิบเอ็ดนาฬิกาเขามีน้ำซุปให้ด้วย
เออแต่ผมไม่กินนะ
สาวสาวถ่ายสาวด้วย
สาวสวยก่อน
ซิวออกที่คันไม่ไม่เจ็บ
ไอ้สาวสวยก่อนพอดีว่าเดินมาหาร้านข้าวกินเป็นร้านข้าวแกงตามสูตรครับแล้วในเมือง
ไกลจากที่พักเรา
คอนตูมเนี่ยมันก็มีอาหารมากมายแหละ อาหารอเมริกันร้านกาแฟก็เยอะมากอืม
กินง่ายเนาะ แล้วเย็นนี้เรามาอะไรภัตตาคารอะไรของพี่นี่ก็ได้
วัฒนธรรมอเมริกันด้วยพี่จะข้ามถนนข้ามแม่น้ำไปหาปลาแล้วไม่เอา
ได้
ผมขออนุญาตมอก อะ ยูอะไรคือยูอะไร what what เอาเอาหน่อไม้เปล่า
ฮะ
ผักผักกาดดองผักดองผักกาดดอง
ไม่เอา เย่ เออ
เอาผักกาดดองไหม
อันนี้ใหญ่จังเลยแต่อันเล็กๆเนี่ยบอก
ไม่เป็นไรเหมือนกัน
อันนี้โต
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่าโอเค
Ok rồi, thank you.
เย่
No thank you ยังไม่กินเลย
โอเค
thank you ไปแล้ว
Hết canh gì gió.
ยังไม่กินโอ้
ขำ
thank you
น่ากินนะแต่ว่าเมื่อเช้าผมไปกินทุเรียนมาน้องแป้งอ่ะซื้อทุเรียนมาก็ไม่กินนี่พี่ไม่กิน
ไม่ไม่ให้พี่กินน้องแม่บอกว่าอยากกินอยากกิน
เวอร์ ไปไปไป ลองดู เวลาไปร้านข้าวก็น่ารักอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยนี่มีที่ชูเจอที่ชูนิ่มๆแล้ว
ที่ไม่ใช่ทิชชู่เช็ดหน้ามัน
อันนั้นมันเช็ดช้อน ที่ในตลาดนั้นเราเจอเขาเช็ดช้อนกัน
เออร้านนี้ร้านใกล้ๆโรงแรมด้วยก็รู้สึกว่าโอเค
สามนาทีนะเดินมาไปอันนี้คือ
มันมีร้านกาแฟมากมายเลยแต่ว่านี่ไม่มีกาแฟนะแต่ว่าผมงดกาแฟอยู่
อุ้ย เออมันมีซุปให้ด้วยดีใจจังเลยอู้ไก่มันใหญ่จังเลยเอากลับบ้านดีกว่า
แพ้ได้ แต่อันนี้ก็ เราไม่น่าเกิน สองสามหมื่นอ่ะผมว่าตีไม่เกินห้าสิบบาทอ่ะ ประมาณสามหมื่นได้
พี่กินข้าวไหมเออไม่เรียกไม่เรียกแต่เรียกเป็นมารยาท
พี่บอกแล้วห้ามเนี่ยพี่กินข้าวเมื่อวานเย็นนะผมไม่กินไม่กินเฝอไม่กินหมุนน้องแป้งก็กินไม่กินไม่ชิมก่อนผมก็ไม่ชิมจนสุดท้ายนะ
ไม่หวานจังเลย
อ่ะชิมแล้วเอาไหมเอาไหมจนก็ต้องสั่งไป
อืม
แล้วก็เมื่อเช้าอีกทุเรียนซื้อมาก็ให้พี่กินอ๋อ ผมขออนุญาต drop การกินไป ช่วงนี้ก่อนนะครับ
เดินทางอย่าลดเลยมันเร็วมันลดไปเอง
บอกก่อนพรุ่งนี้เดินทางเปลี่ยนไปเมืองใหม่นะครับก็วันนี้ไปจอง ticket ไปดาลัด
ไปไหนอะ
พี่ก็ไปเรียกดาลักดาลักเขาก็อะไรวะดาลัก <laughs> ดาลัก
มันเป็นไก่พะโล้หวาน
ล่ะแล้วใครอ่ะ
ยังไม่ได้ชิม
ไข่พะโล้อ่ะเขาให้มา ข้อเบลเลอร์เลยอ่ะ ถ้าข้องี้ก็น่าจะต้องมีห้าสิบบาท up อ่ะต้องมีถึงสี่หมื่น
แต่ไข่อร่อย
ฮะ
ไข่อร่อย
เขาเมื่อกี้มีไข่พะโล้น้องแป้งกินน้องแป้งไม่กินไข่พะโล้
อืม มันก็เหมือนกัน นี่ก็ไข่พะโล้เนี่ยไก่พะโล้เนี่ย
เขาบอกไข่พะโล้พืช ท้องร้องแล้วว่ะ
ไม่อยากกินกับข้าวที่อะไรมันเป็นแกงอะไรมันเป็น
ทรมานคนไทยยี่ห้อไง
นะ
อืม
ให้จะไม่มากินของหวานนะ
อืม
ของหวานซื้อน้ำหวานข้างทางกินก็ได้
นี่ ของหวานเยอะมาก เดี๋ยวมันมีร้านคาเฟ่ร้านกาแฟใกล้ๆเดี๋ยวลองไปดูแล้วว่าเขาเปิดช็อตให้เรา ได้เห็นหรือเปล่า สาวสวยกินข้าวนานๆที่ได้เจอสาวๆอ่า
ไหนลองดูดูดิ
ได้ลองแทะแทะไก่แทะไก่นุ่มแทะไก่เดี๋ยวได้นะ แทะไก่ที่โชว์นี่ เอ้ยแทะนี่อย่าเพิ่งหั่นนี่แทะทั้งอันนี่
แพ้ยังไง แพ้ยังไงอ่ะ
กัดเฉยๆกัดเฉยๆเออ
นั่นมันหวานจังเลย อร่อยว่ะ
ห้ามเรียก หิวโดยกินเอง
บาปจะขึ้นหัวแล้วไม่เอาสมมติ
ไม่มีกาแฟว่ะโอ้โหน่า
เฮ้ยอร่อยอ่ะกรอบ
เขาบอกมีลองเอาไข่พะโล้ขอสักถ้วยไหม
ๆฮะ
เอาไข่พะโล้เอามาสักถ้วย ไม่ไม่ไม่ลองดูว่าอร่อยเหมือนบ้านเราเปล่าเขาบอกว่าอร่อยขอยกนิ้วให้เลย
ไปดิ
เธอพี่กินไข่พะโล้ก็ได้
แม่ไม่เอานะแม่ไม่กินนะ
เออ
แม่ไม่กินนะ
เอามาลองชิม
Ồ yeah.
เนี่ยใส่ถ้วยอ่ะ
Cho cái chén, Liêu cho cái chén Liêu. Phải không? Cho cái
เนี่ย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 
Sao?
งง จะลองไข่พะโล้ ไข่พะโล้เขาน่ากินเหมือนไข่พะโล้บ้านเราเลยอ่าโอเค
Của anh ba lăm ngàn.
ลองดู ให้น้องแป้งชิมเอา ไข่พะโล้หรือก็แกงโอเค
Ok. Thank you.
โอ้ thank you ยังไม่กิน thank you แล้ว อ่ะมีไข่นกกระทามีหมูด้วยนะกินว่ะ เขาเรากันใหญ่เลย
เอออยากกินพริกแล้วมันไม่เผ็ดเลย
ลองลองดูลองดู
เอาพริกมาให้น้าแป้งก่อน
ลองดูที่รสชาติได้ไหม
เออไม่หวาน
เออไข่พะโล้ไม่หวานเนาะ
อืม มันจะกินพริกมันดิ
อย่าพูดถึงดาราก็จบไปแล้วเนี่ยเอาไข่ไปครึ่งลูก
จะกินมันสีขาวมัน ฉลาดไหม
อะไรไข่พะโล้ไม่หวานนะ
แป๊บนึง
พี่จะลองชิมแค่นั้นแหละพี่ไม่อยากกินหรอก
ชิมทีก็หมดถ้วยแล้ว อร่อยพี่เนี่ย
ลองดูนะคะว่าเป็นเหมือนไข่ปะเรา
อยากกินอันนี้มัน เออ
อ่าเราลองชิมเหมือนไข่ปะหรือเปล่า
อร่อยอ่ะ
เขาบอกว่ากื้อเขายกนิ้วให้อ่ะผมก็เลย
เอออร่อยจังเลย
เดี๋ยวจะโอ้โหน้ำลายเลยอย่าพูดมากอย่าพูดเยอะพูดเยอะเดี๋ยวยาก อ่ะชิมชิม
อืม
ไม่หวานคือหวานนิดๆถ้าไม่หวานแล้วอร่อยอร่อยคือรสชาติของเหมือนของไทยไหม
อืม ดู ไม่เหมือน
ไม่เหมือนของไทยเราจะหวานเจี๊ยบเลยนี่เขาเขาไม่
ไม่เหมือนทางไหนเลยรสของเขาเอง
เขาไม่ได้หวานเขาจะ คล้ายๆน้ำพะโล้ไม่หวานอ่ะแล้วก็เผ็ดนิดๆเผ็ดนิดๆแล้วก็หอมเครื่องเทศ
แต่น้ำแม่ชอบเผ็ด
ไข่พะโล้บ้านเขาอร่อยเขายกนิ้วเลย ร้านนี้พรุ่งนี้มาพี่จะมาซัดไข่พะโล้ก่อนที่จะเดินทางดีกว่า เส้นงอนน้องสาว แอม
อืม
แอมไม่มองแล้ว
หมด
โอ้ท้ายพี่หิวข้าวอ่ะกินไข่พะโล้คำนี้ไป
เอาปะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เอาไหม
ลองลองไก่สักหน่อยก็ดีไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่เอา อันนี้คือมันมาในถ้วยเดียวกันปะเนี่ยไม่เอา
ไม่เหมือน
แล้วมาใส่ตรงนี้เขาใส่พริกบ้า
ไม่ใช่ถ้วยเดียวกัน เรากินเอง โอ้กินพริกไปเม็ดหนึ่งเผ็ดจังเลย
ไม่นี่กันพริกหรือว่าอะไรดองเนี่ยผักดองเหรอ ผักดอง
อืม
อร่อยเหรอ หมดแล้ว
เอากล้องเอาขามาเลยเอากล้องให้
ไม่เอาไม่เอา เรากินหมูชิ้นนึงแล้วกันเสียดายว่ะ อืมอร่อยว่ะ ไข่พะโล้เขาอร่อยมาก ไปหิวมาใหม่
เอาข้าวที่น้ำแม่นิดเดียวก็พอ แค่นี้ก็พอไม่ต้องกินเยอะ
ไม่เอาไม่เอา
คำเดียว ไม่กินก็ไม่ต้องกินนะคะ
อร่อย
เปลือกมันอร่อย
เอ้ยไข่อร่อยมากเลยน้องแป้งกินหมูดิอร่อย
ไม่เอาไหม
ไม่เอาอิ่ม เออบอกก่อนพรุ่งนี้ไปดารัส
จะหมดพอดีอยู่แล้วอ่ะ
เออเรามาที่ในช่วงคือพี่ว่าเขาขายแค่ช่วงเที่ยงอ่ะ เพราะตอนนี้คือบ่ายโมงครึ่งจะหมด
ข้าวก็อุ่นๆอยู่เลย
เขาไปจะขาย จะบอกเพื่อนก่อนนะพรุ่งนี้ผมมีแผนไปดารัสนะแล้วก็ ถามว่าอยู่ดารัสนานไหมก็สามวันผมอยู่ที่นี่สามวันนะครับก็ สามคืนคืนแรกมาก็พักผ่อน พรุ่งนี้เช้าตื่นเช้ามาก็เที่ยวแล้วก็ เมื่อคืนก็นอนครับเพราะว่าไปไกลมากร้อยกว่ากิโล เห็นของป่าข้างทางด้วยลงรูปในเฟซไปแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปเอาครับรับรองว่า มันได้บรรยากาศแล้วแล้วตอนเย็นขี่รถกลับมาเราก็คิดว่าเขาจะไม่มีของป่าขายข้างทางเพราะว่าจากเมืองใช่ป่ะปรากฏว่ามีพวกผักที่เป็นของป่าผลไม้เยอะแล้วก็มีพวกปลาเพราะว่าอ่าในในเมืองกอนตุมเนี่ยก็มีแม่น้ำเยอะเขาก็จับปลามาขายกันเยอะนะ ปลาน้อยๆก็เยอะกว่าปลาใหญ่ก็มีให้เห็น ก็
อืม
เห็นบรรยากาศแล้วก็คนที่นี่ก็ยิ้มนะเห็นแล้วก็ถ่ายเลยถ่ายเลยแบบว่า
ลูกอะไร
เทคโนโลยีเขาไป ไปไกลไงเขาอยากให้อยากจะออกสื่ออะไรเขาก็ยินดีที่จะให้เราถ่ายนะทุกละทุกที่อ่ะ ผมรู้สึกผมประทับใจมากนะครับมาเวียดนามแล้วก็ คงเป็นทริปที่คล้ายๆว่าปูแนวทางไว้นะเพราะว่าผมก็จะติดต่อยูทูบเบอร์สาวหรือแม้แต่กระทั่งคนท้องถิ่นที่ได้พูดคุยแล้วก็ จะมาถึงจุดหมายปลายทางแต่ว่าก่อนจะมาถึงผมก็ทำคอนเทนต์ที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นมา
กรอบๆดีอ่ะ
เรื่อยๆนะแต่ว่างวดหน้าก็คงมีเส้นทางอื่นเพราะว่าผมจะ ทะลุออกทุกเส้นทางที่ติดต่อเวียดนามได้ไม่ว่าจะเป็นทางกัมพูชา ทางลาวหรือแม้กระทั่งเครื่องบินอะไรก็ว่าไปตามนั้นเลยนะครับนะส่วนดารัสเนี่ยมีโปรแกรมเที่ยวประมาณสามวันแล้วก็จะไปโฮจิมินห์โฮจิมินห์ผมจะไม่เน้นเที่ยวนอกนอกเมืองนะเพราะมันเจริญแล้วกว่าจะออกเข้าออกในเมืองก็ลำบากเพราะเจริญแล้วก็อาจจะอยู่โฮจิมินห์สักคืนสองคืนเพราะว่าดารักไปกับโฮจิมินห์มันใกล้ไงจากนั้นเราก็อาจจะเดินทางไป ไปหาพรีเซนเตอร์ที่เรานัดไว้ครับเป็นเป็นยูทูบเบอร์สาวสวยของเวียดนามซึ่ง บอกอีกทีนะวิถีชีวิตของเขาก็คืออยู่ติด คลอง แล้วก็ใช้เรือในการเดินทางใช้เรือในการทำอาหารทำอาหารบนเรือหาปลาหาหอยหาปูหากุ้งแล้วก็ต้องสวนผลไม้คือมันเป็นชนบทจริงๆ
เขาพูดไทยเขาพูดอะไรได้ปะ
พูดเวียดนามกับภาษาอังกฤษ ที่คุยกับเขาภาษาอังกฤษ
อ๋อ
คือผมคุยกับเขาใช้ภาษาอังกฤษคุยล้วนๆเลยนะพอดีผมก็ เปิดหน้าคอมแล้วก็ คือง่ายๆอ่ะ คือพิมพ์เอาเข้าใจแต่ก็พอดีส่งสำเนียงเราไม่รู้ไง ก็เพื่อนๆจะได้เห็นสาวเวียดนามคนสวยผมโพสต์ในเฟซไปแล้ว นะครับ ไม่ได้โพสต์หรอกคือผมส่งคอมเมนต์พี่ดำรงไปครับหน้าตาดีแหละ บอกอีกที อ่าระหว่างนี้ก็ดูน้องแป้งกินไปนะ บอกให้ก่อนแล้วก็ น้องแป้งอยู่อยู่ไม่ถึงสงกรานต์ตอนแรกกะว่าจะเล่นสงกรานต์ในเวียดนามบอกว่า
เพิ่งวันที่แปดเอง
อยู่ได้แค่วันที่แปดนะก็อาจต้องเอาไปนาน
วันที่ห้าประมาณนี้เราก็ออกได้
ไม่อาจจะต้องออกวันที่หกคือเผื่อไว้เลยเผื่อไว้สองวันห้าสมมติไปทางกัมพูชาไม่ได้เราซื้อ ticket ไปกัมพูชามาใช่ป่ะเราต้องกลับมาโฮจิมินห์แล้วก็จองตั๋วเพื่อที่จะกลับไปประเทศไทยหรือไม่ก็ไปแคนเบเดีย แต่ว่าถ้าเกิดมาเที่ยวในไทยในช่วงสงกรานต์ผมบอกตรงว่าไม่ไหวกับค่าใช้จ่ายนะ อาจจะต้องไปหลังสงกรานต์อะไรเงี้ยทางแล้วอย่างเราเข้าไปทางทะเลเงี้ยทาง ทางตราดทางจันทร์ระยองอะไรก็ลำบากจากนั้นแล้วก็
ระยอง
จะเข้าสู่กรุงเทพแล้วก็นั่งเครื่อง ไปส่งน้องแป้งกลับสู่เชียงตุงน้องแป้งก็อยู่ทำพิธี
ยังกุ้ง แล้วมันจะไปยังกุ้งไปทำวีซ่ารายปี
เออน้องแป้งก็อยู่เชียงตุงหนึ่งปีผมก็จะเดินทางผมหนึ่งปี สบายใจจัง
ถ้าทำวีซ่าเป็นรายปีนี่มันไปได้หลายเมืองไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องไป search search ดูก่อน
คื ออ่าวีซ่าประเทศไทยน้องแป้งก็เข้าออกได้ปกติแต่ถ้าเกิดน้องแป้งออกจากประเทศไทยไปอ่ะ
แต่ว่าเมืองอื่นเนี่ยน้องไม่ใช้พาสปอร์ตได้แต่ห้าเมืองมันให้มันให้ใช้แค่พาสปอร์ต
น้องแป้งไม่ต้องทำใบพัก เออ
แต่เมืองไหนต้องใช้วีซ่าอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้นะ
ทุกที่อ่ะใช้วีซ่าจะได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนไงอย่างพี่อย่างพี่อ่ะไปกัมพูชาถ้าพี่ทำวีซ่ากัมพูชาก็อยู่ได้เดือนหนึ่งแต่พี่ไม่ทำก็สิบสี่วันเหมือนน้องแป้ง แล้วคนนี้ติด
ไม่ใช่ที่ที่ที่เชียงตุงอ่ะเขาเขารับแค่เออน้ำแป้งเคยทำให้ในไทยไงแต่สมมติถ้าเราไปเมืองอื่นแบบเนี้ยเราต้องไปทำที่ย่างกุ้งไง
อืมใช่ต้องทำด้วยตัวเองจริงๆแล้วน้องแป้งเขา
ทำด้วยตัวเองนี่เหมือนน่าจะถูกถูกก็หมื่นกว่าบาท
ไม่จริงอ่ะแล้วมันทำยากป่ะไม่รู้อ่ะมันมันจะต้องใช้
เออ ค่าเครื่องบินไปอีก
ไม่มันจะต้อง มันจะต้องบอกด้วยว่าว่าเราไปทำอะไรเงี้ยมันต้องบอกไหมมันจะต้องเอาเอกสารที่ประเทศไทยป่ะ มันจะต้องใช้
ถ้าเราไปทำที่ศูนย์ใหญ่ของมันเนี่ยมันก็โอเคอ่ะ
ไม่ น้องแป้งก็ต้องบอกว่าเออทำไมถึงมาอยู่ทำรายปีน้องแป้งทำงานหรือว่าอะไรอย่างงี้พี่ไม่เข้าใจ
อืมเราก็บอกไปเลยเราเป็นยูทูบเบอร์ เขาไม่รู้หรอกคนพม่า วัว
คิดว่า
นางแปลงใครจะไม่ทำให้เอา
มันมีวิธีง่ายกว่านั้นนะ <laughs> อยู่ในใจแล้วไม่บอก
นางแมงทำงานอะไรนางแมงทำนา
แต่อาชีพทำนาจะทำนาในเมืองไทยครับเขาก็เลยอนุญาตให้
ถ้าแม่จะบอกที่
ทำเอกสารมาได้
แล้วแม่จะบอกเป็นความรู้จักหน่อยนะ ที่ที่ที่ฝั่งพม่าเนี่ยถ้าเราไปทำบัตรประชาชนหรือไม่เราทำแบบ อะไรเนี่ยนะ เราต้องบอกอันดับหนึ่งว่าเราทำอะไรเราต้องบอกว่าทำนานี่คือสุดยอดที่สุดแล้ว
อาชีพที่ว่าคือมั่นคงแล้ว
อืม อืม มั่นคงแล้วทำนานี่คือแบบ เราต้องบอกว่าทำนาหรือไม่ก็ขายของสองอย่างเนี่ยเราไม่เห็น
ถ้ารับจ้างนี่ไม่มั่นคง
อืม
ถ้าเป็นทำนาเนี่ยใช่
ถ้าทำนากับแบบว่า เออขายของแบบเป็นแม่ค้าอย่างเงี้ยหรือไม่เป็นพ่อค้าอย่างเงี้ยเขาเป็นเออเป็นพ่อค้าเออ
คือเป็น เป็นอาชีพ อืม อ๋อก็คือแบบว่าเป็นอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจว่างั้นเถอะ
ประมาณเนี้ย อืมอืม
เป็นเจ้าของธุรกิจก็เลยทำให้
สองอย่างอะ สมมติทำไมไปสมัครอะไรก็แล้วนะแบบไปไปโรงเรียนไปสมัครเข้าโรงเรียนไป
อ่าเป็นเป็นที่ได้ยอมรับ
ไปเรียน น้ำไม่เข้ามหาลัยแบบนี้น้ำไม่ก็ต้องแบบใส่แบบว่าทำนาหรือไม่ก็ขายของอย่างเงี้ย
อืม
มั่วไปเนาะ
ก็ดีนะได้เป็นความรู้งานใน YouTube น้องแป้งก็เห็นไป
แต่ที่ไทยอะ
ฮะ
ที่ไทยอะ
ที่ไทยอาชีพอะไรดีที่สุดใช่ไหมคนที่สุดไหมรับราชการ
ราชการ
รับราชการเครดิตดี
อ๋อไม่ใช่คือ
ผ่อนยันเกษียณ
เราเราเราต้องเป็นอะไรก่อนไงเราต้องมีอะไรก่อนไงว่าเราจะไปสมัครอันนั้นได้ไง
เอาพี่อะตอนพี่สมัครงานพี่ก็เลี้ยงวัวเลย
เลี้ยงวัวก็ดีนี่วัวแพงจะตาย
จริงๆ แต่ก่อนบ้านพี่เลี้ยงวัวเนื้อไงพี่ก็เลี้ยงวัว จบ
โอ้บ้านนั้นมันมีควายนะ
แล้วไปก็เลี้ยงควาย
จริงๆ โอ้บ้านนั้นมันมีควายเยอะนะพี่เนี่ย
เมื่อไหร่
ตั้งแต่อายุน้องแป้งน้อยๆแล้ว
แล้วไปไหนหมด
ตั้งแต่อยู่บ้านเก่า มันไปหาเจ้าของมันคือนะ
อืม เดี๋ยวเราจะปิดการ vlog ในช่วง เวลายามบ่ายนี้ก่อนนะครับถ้าเย็นนี้ผมมีโอกาสผมก็จะ
ร้านด้วยแหละ
vlog ให้ดูแต่ว่าผมคุยกับน้องแป้งว่าผมจะ ขออนุญาต อ่าไปถ่ายแม่ค้าสวยๆเมื่อวานมีอยู่คนหนึ่งแต่ว่าเขาจะมีเพลง
แต่ว่ามีเพลงแล้วก็
แค่นั้นแหละมีเพลงก็
สวยมาก
เออขาวสวย
ตอนขากลับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอผมก็ไปบอกสวยผ่านแวะปั๊บปรากฏว่าเพลงดังเพลงปิดเลย
ปื๊ดจบกัน
ขอดูแม่ค้าคนสวยหน่อย งั้นเดี๋ยวล่ำลาไปกับบรรยากาศการกินข้าวในช่วงเวลายามบ่ายนะครับก็มีการชมกันทางของแน่โทนะ
หลังกล้องพี่แน่จะแอบกินไก่
กินที่ออกนะเฮ้ยวาวสุกอยู่ที่การเดินทางครับก็วันนี้นั่งตัดคลิปไปเสร็จอีกหนึ่งคลิปแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะตัดคลิปอีกหนึ่งคลิป ซาปาถึงซาปาครับตอนนั่งตัดคลิปอยู่แล้วก็คลิปที่ปล่อยในช่องแน่ทัวร์ตอนนี้ก็ คือไรชัย อยู่ในเช้าก็ตลาดเย็นแล้วก็ มีไม่เยอะในเช้าเลยสองคลิปครับ
ที่ซาปาทำไมทำไมพี่ไม่ได้คลิปเยอะ
เพราะว่ามัน
หมอกมันลงขนาดนั้นเราจะไปถ่ายอะไรได้
หมอกมาลงแล้วก็ไม่ได้เน้นเน้นถ่ายเคยมาถ่ายแล้วก็เลยไม่เน้นเนี่ยเน้นเป็น story ให้เพื่อนๆดูว่ามายังไงเป็นยังไง เดินทางตกรถยังไงอุปสรรคในการเดินทางยังไง ฮานอยก็นอนแค่คืนเดียวแล้วก็มันจะไปเจอ
ไข่อร่อยอ่ะ
มีหลายคนรอเจอน้อง อะไรนะมุดดี้อ่ะ
มุดดี้
สวยจริง สวยจริง ใหญ่จริง <laughs> น่ารักจริง <laughs> มาติดตามชมนะครับ